สวัสดีครับนะโบช่อง FCNTV นะครับวันนี้เราจะมา React ตัวอย่างหนังที่มีชื่อว่า โทรลล์ฮันเตอร์ Rise of the Titan นะครับ ต้องดูเพราะว่าเดี๋ยวจำไม่ได้ชื่อยาวมาก เดี๋ยวเรามาได้ประวัตินะคะของแอนิเมชันเรื่องนี้กันก่อนนะครับแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยเคยมีมาแล้วนะครับ ส่วนตัวผมไม่เคยดูเรื่องนี้เลย อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ดูแล้วก็ ตอนก็ The Titan ก็อาจจะเป็นตอนไททันหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับไททันนั่นเองนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยดู เจ้าตัวอย่างเนี่ยเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อาจได้ข้อสรุปมานิดนึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะดูว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงอยากจะดูวิดีโอเนาะเพราะผมก็ไม่ได้เปิดให้ทุกคนดูใน YouTube ก็สามารถพิมพ์ได้ว่า โทรลล์ฮันเตอร์ Rise of the Titan นะครับ หรือว่าเดี๋ยวจะแปะลิงก์ลงด้านล่างนะ เดี๋ยวเรามา react กันเลยว่า สิ่งที่ผมดูมา 2 นาทีครึ่งเนี่ย มันจะได้อะไรกลับเข้ามาในหัวบ้างไปดูกันเลยครับ
A few moments later.
มาถึงในช่วงของการ react ตัวอย่างแล้วนะครับ อย่าเพิ่งออกไปนะครับ อย่าเพิ่งออกไปรอฟังก่อนนะครับ ก็คืออยากจะเล่าว่าตอนแรกเนี่ยนะครับอ่ะตั้งใจเล่าแล้ว คือตอนแรกเนี่ยเด็กๆเนี่ยก็ได้เล่นอยู่ที่สนามนะคะเป็นสนามเกี่ยวกับสนามเด็กเล่นนั่นเองนะครับ อยู่ดีๆก็แผ่นดินไหวนะครับ แล้วก็เจ้าตัวไททันเนี่ยก็ได้โผล่ขึ้นมาจาก ผืนดินนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะไททันเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด 2 ตัวนะคะ เป็นไททันที่มาจากพื้นดิน แล้วก็ไททันที่มาจากภูเขาไฟนั่นเองนะครับ ไอ้เจ้าตัวไททันเนี่ยนะครับที่ 2 ตัวเนี่ยผมอาจจะคิดว่ามันอาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นคนดีแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นคนไม่ดีนั่นเองนะครับ สังเกตได้จากการดูตัวอย่างเนาะมันจะมีเจ้าตัวที่เป็นไททันที่มาจากภูเขาไฟนะครับ เพราะว่ามันร้อนแรงแล้วก็สิ่งที่ผมเห็นก็คือมีเหมือนแม่มดนะควบคุมอยู่บนหัวของไททันอาจจะเป็นคนสั่งการก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เรื่องก็ได้ไปถึงหูพวกโทรลล์ฮันเตอร์นะครับแล้วก็ได้เข้าไปที่ปฏิบัติการเป็นหน่วยหน่วยหนึ่งที่ผมไม่รู้ว่ามันหน่วยอะไรแล้วก็เขาได้ไปประชุมกันนั่นเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้ผลึกกำลังกันนะเพื่อจะไปต่อสู้กับเจ้าตัวไททันนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นวิดีโอนี้ก็มีต่อนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จบที่การสรุปว่า ใจความสำคัญมันเป็นยังไง ถ้าใครอยากจะรู้ว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงเนาะก็ไปดูได้เลยในวิดีโอนะครับ เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนหนังเรื่องนี้จะสนุกหรือไม่สนุกก็ไม่อาจทราบได้นะครับ เหมือนหนังที่แล้วนะมังกรอธิษฐาน ก็ได้ทำ react ตัวอย่างไปแบบงูปลาปลาไปพูดผิดพูดถูกบ้าง คือตอนแรกเนี่ยไอ้นั้นเนี่ยมันมีคนดูแค่15คนนะครับ แต่พอหนัง on air ไปได้ 2 วันทาง Netflix ก็คนดู 15,000 คนต้องขอขอบคุณ มีคำติชมบ้างบอกว่าอาจดูไม่ค่อยสนุกหรือว่าคนพูดเนี่ยนะคะพูดไม่ค่อยสนุกก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย